สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูแอป สำหรับ Windows 8 Windows 8.1 รวมทั้ง Windows 10 ที่ชื่อว่า Square Graphic Astrology นะครับ แอปนี้ก็เขียนไว้ ตั้งแต่ประมาณสัก ต้นปี 2013 นะ คำนวณโดยใช้ อัลกอริทึมของ Swiss Ephemeris ซึ่งได้ร่ำเรียนมาจาก ท่านอาจารย์พลตรี บุญนาคทองเนียมนะครับ ประโยชน์ของแอปนี้ก็คือว่าเราจะ ดูภาพของท้องฟ้าตลอดทั้งปีหรือช่วงเวลา ที่กว้างกว่านั้นหรือแคบกว่านั้นตามที่เราสนใจได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องตั้งดวงทีละ วันทีละวันขยับไปดูนะครับ วิธีใช้ก็คือ 1 เลือกช่วงนะครับที่เราสนใจเช่น 1 ปี เดือน วัน 180 ปี อันนี้ก็เหมาะสำหรับ ผู้ที่ต้องการที่จะย้อนดู ภาพของดาวที่สอดคล้องกับ เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับ 700 ปีนะครับ ปีแล้วก็อาจจะแคบไปก็ขยับไปเป็น 2 ปี มัน 1 เดือนก็ อาจจะแคบไปก็ขยับมาเป็น 2 เดือน วันก็มีตัวเลือก แค่วันนะครับ แล้วก็มี 15 ปี 360 ปี 1,400 ปี และที่นี้เราก็จะมาดูที่ ช่วงแค่ ปีนะครับ พอเลือกปีแล้วนะครับ ปีนี้ก็เป็น จะไม่มีตัวเลือกพวก time zone latitude longitude นะครับ เพราะว่าเป็นภาพใหญ่ ถ้าเราจะดู option เพิ่มนะครับ เพื่อจะเลือกสิ่งเหล่านี้เพิ่มนะครับ ก็มากดที่ option เราจะเลือกได้ว่า เราจะแสดงดาวอะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าเราพอรู้อยู่แล้วว่าดาวที่เดินเร็วๆ อย่างพุธ ศุกร์พวกนี้เราไม่อยากแสดงนะครับ เพราะว่าเรา อยากดูภาพใหญ่ๆเราก็ติ๊กออกนะครับ แต่ถ้าแสดงก็เราก็ติ๊กไว้ รวมถึงจุด พิเศษ custom 1 กับ 2 เราสามารถสร้างสมการพิเศษได้ 2 อันนะครับ ถ้าเราคลิกเลือกก็จะเห็นว่ามีให้เลือกว่า A B C แล้วก็เลือกว่าจะเป็น0 6 4 A ต่อ B หรือ จะเลือกเป็นจุดอิทธิพล sensitive point A บวก B ลบ C นะครับ ในที่นี้ก็จะไม่แสดงก็ติ๊กออก นะครับ สไตล์ Sun Center ก็คือให้มองอาทิตย์เป็นศูนย์กลางนะครับ ในที่นี้เราจะเอาโลกเป็นศูนย์กลาง เราจะไม่ติ๊กตัวนี้นะครับ Harmonic Dial อันนี้ก็แสดงกราฟเป็นแบบ มุมมองแบบ 360 องศาแล้วโชว์ ราศีด้วย หรือจะใช้กราฟ 180 90 22 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ หรือจะตั้งเองก็ได้นะครับ Custom แล้วก็ตั้งขนาดของ Harmonic หรือจานหมุนนั่นเอง ถ้ามองในรูปของดวงนะครับ ในที่นี้เราจะใช้พื้นฐานก่อนก็ 360 ก็กดปุ่ม close ปีในที่นี้เราถ้า now ก็เป็นปีปัจจุบันนะครับ เราอาจจะเลือกปีอื่นก็ได้ มาดูเลยดีกว่านะครับ ก็กดปุ่มโชว์ ปั๊บ ความเร็วช้าของการแสดงผลก็ขึ้นอยู่กับ CPU แล้วก็สเปคของเครื่องอื่นๆนะครับ ก็เห็นได้ว่า แกนนอนนี้ก็จะบอกเดือนนะครับ เดือนมกราคือ January กุมภา February ไล่ไปถึง ธันวาคม December แกนตั้งนี้ก็จะบอก 0 องศา 90 องศา 180 170 ไปถึงสิ้นสุดที่ 360 เพราะว่าเมื่อสักครู่เราเลือก option เป็น Harmonic ที่ 1 หรือ 360 องศาไว้นะครับ แล้วเราก็เลือกว่าจะโชว์ sign ด้วยหรือไม่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ในแนวตั้งด้านขวามือนี้ก็เลยจะบอกว่าตั้งแต่ 0 ถึง 30 องศานี้เป็นราศีเมษพฤษภมีสัญลักษณ์ของราศีตรงนี้นะครับ เช่นในเดือนมกราคมนะครับมฤตยูอยู่ที่ประมาณกลางๆราศีเมษนะครับ เราก็จะมองเห็นแนวโน้มว่าตลอดปีนะครับ ก็จะยังอยู่ในราศีเมษนี่แหละครับ คนที่เกิดราศีเมษก็จะได้รับอิทธิพลของมฤตยูหรือยูเรนัสมากหน่อยนะครับ แอดเมตอส ก็อยู่ปลายปลายราศีพฤษภนะครับ นี่คือกรอบของราศีพฤษภ ที่นี้แสดง สีของดาวทิพย์นะครับ เป็นสีน้ำเงิน นวลๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ เป็นวันที่ 22 กุมภา ก็จะตกอยู่แถวๆนี้นะครับ นี่ 31 มกรา 31 28 กุมภาก็อยู่แถวๆนี้นะครับ แล้วก็ไล่ดูว่ามีดาวอะไรทำมุม ต่อกัน เช่นมุมกลุ่มเนี่ยนะครับสำคัญสำคัญบ้างนะครับ ก็ไล่ดู มองไล่สายตาจากข้างบนลงมาเงี้ยครับ ว่าเอ๊ะดาวอะไรมันตัดกันมั่งอย่างนี้เป็นต้น ด้านขวามือในแนวตั้งก็จะมีแถบบอกตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือก ลากเลือกว่า เป็นเส้นเล็งนะครับเห็นได้ว่ามีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ว่าตรงนี้คือสมุนเป็นถ้าเป็นจานหมุนตรงนี้ก็คือ เป็นจุดชี้หรือ index นะครับก็ถือว่าเป็นมุมกลมนะครับ และ พอมาถึงตรงนี้ก็เป็นมุมฉากเราก็ไล่ไปสมมติว่าเราสนใจ ดาวอะไรสนใจดาว ราหูนะครับ ราหูอยู่นี่นะครับ อยู่แถวๆนี้ เราก็ลากขึ้นไปให้เส้นกลุ่มนี้มาประมาณราหูเราก็จะเห็นว่า ราหูในช่วงปลายเดือนกุมภานะครับ แล้วก็ดูที่เส้นที่บอกมุมสัมพันธ์หรือ ตำแหน่งสัมพันธ์นะครับ aspect ว่าทำมุมอะไรบ้างจะเห็นว่าราหูก็จะประมาณทำมุม ฉาก กับ โครโนสนะครับ ทำมุมประมาณ เล็งๆกับมฤตยูอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นจุดเล็งนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของ แถบในแนวตั้งตรงนี้นะครับเป็นตัวช่วยเล็งนำสายตาของเรา ส่วนในแนวนอนนี้ก็จะเป็นเส้น สไลด์สำหรับบอกวันที่นะครับโดยละเอียด ถ้าเรามองจากด้านบนมันจะเป็นบอกเดือนแล้วก็ วันสุดท้ายของเดือนนะครับแต่ตรงนี้จะบอกว่า ถ้าจะกะเลยว่าเป็นวันที่ 22 กุมภานะครับเส้นนี้ก็จะมาเล็งช่วยเราว่า 22 กุมภาเนี่ยอยู่ในแนวนี้นะครับ ส่วนเส้นนี้เราสนใจอะไรสนใจดาวเสาร์แล้วก็ เอาเส้นกลมนะครับเส้นกลมเนี่ยนะครับมาตัดกับ เส้น วันที่ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่า เราก็จะมองได้ว่าเป็นวันที่ 22 กุมภาแล้วเราสนใจที่ จะดูสำรวจดาวเสาร์นะครับเราจะเห็นว่าเสาร์ไปฉากอะไรไหมมีไหมไม่มีทางนี้ ค่อนข้างจะ ฉากกับอาทิตย์นะครับเส้นแดง สีแดงนี้มีสัญลักษณ์ของอาทิตย์อยู่อาทิตย์ก็เดินแล้ววันละประมาณ1 องศาก็ เดินผ่านราศีต่างๆไปเรื่อยๆในแต่ละวันจนสิ้นปีนะ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราไม่ต้องการดาวอะไรเราก็ติ๊กออกอีกนะครับแล้วเราก็เลือกหรือว่าช่วงของช่วงที่เราสนใจอื่นๆเช่นเดือนพอเราเลือกเป็นเดือนปั๊บมันก็จะมีให้ว่า สมมติว่า 2515 เอาเดือนกุมภาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ โชว์ใหม่เพื่อเราจะซูมภาพเข้าไป นะครับ อันนี้เดือนกุมภาก็จะเห็นว่าอันนี้มันจะขยายใหญ่ขึ้นนะครับวันที่ 1 2 3 4 ไปถึง 28 กุมภา ใหญ่ขึ้นมานะครับส่วนสเกลด้านขวามือ ซ้ายมือนี่ก็จะยังอยู่เหมือนเดิมให้เราใช้นะครับ เส้นในแนวนอนที่จะบอกว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ก็จะมีเวลาเพิ่มขึ้นมานะครับ ให้ละเอียดขึ้นไปอีกนะครับ เช่นเป็นวันที่ 22 กุมภา ขึ้น 23 แล้วเป็นกี่โมงนะครับ เวลากี่โมง 22 แล้วตอนนี้ประมาณ มันเที่ยงบ่ายโมงเนี่ยครับ เราสนใจดาวอะไร เราสนใจดาวเสาร์นะครับ แล้วก็มาเล็งนี่ ตะกี้นี้เราปิด option พวกดาวเล็กๆไปนะครับ ให้เราเอากลับมาใหม่เราลอง ให้มันโชว์ใหม่ โอเคมาแล้ว นี่ประมาณเที่ยงแล้วกันนะครับ ดาวเสาร์จะเห็นได้ว่า ดาวเสาร์ในวันที่ 22 เวลาสักประมาณเที่ยงๆนะครับ ทำมุม ฉากกับ อาทิตย์ ตรงนี้นะครับ และเนปจูน นี่คือเส้นเนปจูนนี่คือเส้นอาทิตย์นะครับ เนปจูนกับอาทิตย์จะตัดกันเป๊ะๆเนี่ยก็ประมาณสัก กันที่ 24 ประมาณแถวนี้นะครับ แต่ถึงตรงนี้ก็ถือว่าอยู่ในระยะ ที่ มีแรงเอื้อมแสดงผลร่วมกันแล้วนะครับ นี่เป็นตัวอย่างของการดู รายเดือนนะฮะ ถัดไป ดูรายวัน สักหน่อยนะฮะ พอเลือกรายวันปั๊บมันก็จะมีตัวเลือกที่เปลี่ยนไปคือเราจะเลือกเอาวันที่เท่าไหร่ได้นะ ในที่นี้เป็นวันที่ 23นะอ๋อวันนี้เป็นวันที่ 23 แล้วขอโทษที ผมยังหลงวันอยู่นะครับก็เลือกว่า time zone ไหนละติจูดลองจิจูดสถานที่เท่าไหร่ที่อยู่ใน บนพื้นโลกนะครับ แล้วก็กดปุ่มโชว์ มันก็จะคำนวณให้ใหม่สักครู่หนึ่ง มาแล้ว อันนี้ก็เป็นวันที่ 23 กุมภาสเกลข้างบนก็จะเปลี่ยนเป็นตั้งแต่เที่ยงคืนถึงที่ 1ที่ 2ที่ 3 ไปถึงเที่ยงคืนของวันใหม่นะครับ เนี่ย แกนแนวตั้งของซ้ายมือขวามือก็จะเหมือนเดิมนะครับ ส่วนแกนแนวนอนก็จะบอกเวลาเป็นนาทีละหน่วยก็จะละเอียดขึ้นนะ เช่นวันนี้วันที่ 23 นี่ก็ ว่าเวลาเที่ยงนะครับ เราสนใจดาวเสาร์นี่เป็นต้นขยับนิดนึงนะครับ ก็ เห็นว่าดาวเสาร์ ฉากกับอาทิตย์นะครับแต่นี้อาทิตย์ซึ่งกลุ่มกันเนปจูนอยู่นะครับ เส้นที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นเมริเดียนกับลัคนานะครับ เมริเดียนลัคนาเพราะว่าในหนึ่งวันนี้เมริเดียนลัคนาก็จะ มีตำแหน่งที่ครบรอบ ดวง1 360 องศาพอดีนะฮะ ประมาณสัก แถวๆนี้นะครับเที่ยงครึ่งครับเมริเดียนก็จะมากลุ่มอาทิตย์นะครับที่ตำแหน่งเหนือศีรษะของเราพอดี ครับ ก็จะมีจันทร์เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ จันทร์ก็โคจรประมาณ2ชั่วโมงต่อ1องศาก็ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าข้อมูลในระดับ1วันก็จันทร์เมริเดียนลัคนาก็จะมีความ สำคัญที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นมา ต่อไปไปดู ราย2ปีมั่งนะครับ ราย2ปีก็เริ่มตั้งแต่ 2015 นะครับ รอสักครู่ ก็จะเห็นว่ากราฟมาแล้วนะครับก็จะเห็นข้างบนนะครับเป็น 2015 มกราคมไปถึงธันวาแล้วมีเส้นแบ่งปีให้นะครับแล้วก็เริ่มอีกปีหนึ่ง 2016 ครบทั้ง 12 เดือนนะครับก็จะเห็นภาพที่กว้างขึ้นนะครับตำแหน่งดาวก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ไล่ไปนะครับ อันนี้ บางกราฟนี่อาจจะมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างนะครับถ้าใครใช้งานก็ ลองแจ้งเข้ามา เพราะว่าไม่ได้ทดสอบให้ทุก กรณี อย่างครบถ้วนนะครับ เรามาดู2เดือนบ้างจะเป็นยังไงนะครับ โอเค2เดือนก็คือเดือนกุมภาเพราะเราตั้งตรงนี้เป็นกุมภานะครับกุมภากับมีนากุมภาไล่วันที่ไปถึง28แล้วก็1มีนาไล่วันที่ไปถึง31นะครับ ก็จะได้กราฟที่ตามที่ต้องการอันนี้มาดูกว้างกว่านั้น15ปีล่ะนะครับ โอเค กราฟที่ในรายปีนี้ก็จะมีการตัด นะครับ ปัจจัยพวกที่เป็นดาวที่เดินเร็วออกไปนะครับจะเห็นได้ว่าไม่มีพวก อาทิตย์พุธศุกร์อังคารนะครับจะเริ่มตั้งแต่พฤหัสเสาร์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ตั้งแต่ 2015 ไปถึง 2030 นะครับ มาดูที่กว้างกว่านั้นก็ไปอีกนะครับ 180 ปี นะครับก็ ในระดับปีนี้ ดาวที่เคยเดินช้าก็จะกลายเป็นเดินเร็วเลยนะครับมฤตยูเลยราหูนะครับจะเดินเร็ว เพราะเราจะเห็นจุดตัดของช่วงที่สำคัญของประวัติศาสตร์และนี่ตั้งแต่ปี 2015 ไปถึง 2195 นะครับเรามาเราให้ครบไปเลยนะครับ360 ปีเป็นไง ครับ อันนี้ เป็น360 ปีถ้า700 ปีครับ360 ปีนี่มัน อยู่กันไม่ถึงนะครับถึงปีคศ2375 700 ปี ครับ ไปถึงนี่2715อันนี้ก็จะมีประโยชน์ว่าเราย้อนหลังไปดูนะครับเช่นไปดูประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัย 5,000 ปีที่แล้วนะครับสมัยพระเจ้าคริสต์สมัยสุโขทัยอย่างนี้เป็นต้นนะ 1,400 ปีนะครับอีกอันหนึ่ง ให้ดูให้ครบถ้วนไปนะครับ การตัดกันของดาวใหญ่ๆนะครับก็จะเป็นเครื่องชี้ว่าในยุคสมัยนั้นๆนะครับ มีความสำคัญ อย่างไรนะครับ แล้วก็ดูจากส่วนนี้ อันนี้ก็บรรยาย โดยไม่ได้เตรียมบทนะครับก็ ถ้ามีผิดพลาดบ้างก็ถ้าใครฟังออกก็จะ รู้เองนะครับแต่ว่าไม่ใช่ประเด็นใหญ่อย่างนี้ก็ 1,400 ปีก็เนี่ยว่าจะมีตัวเลือกว่าจะเอาดาวมฤตยูเนปจูนพลูโตจะตัดพวก พฤหัสเสาร์อะไรอย่างนี้ออกไปละนะครับ เพราะว่าจะทำให้เส้นถี่เกินไป ลองมาดู กราฟรายปี แต่เปลี่ยนฮาร์โมนิกหรือจานหมุนนะครับเป็น90องศาบ้างครับ โอเค ข้อแตกต่างของ รูปแบบนี้ก็คือว่าทางขวามือจะไม่มีตัวเลือกราศีและไม่ได้แสดงราศีนะครับเพราะว่าเป็นจาน90องศาก็คือเริ่มจาก0ไปถึง90องศานะครับไม่ใช่360หรือใช้จานที่12ครึ่งนะครับ มันก็จะถี่ขึ้นอีกนะครับดาวที่เดินเร็วๆก็จะยิ่ง มีเส้น แนวเฉียงที่ชันมากขึ้น ก็สามารถเลือกขนาดจานหมุนได้ หลากหลายแทบจะทุกจานที่นิยมกันรวมทั้งถ้าไม่มีในตัวเลือกนี้ก็มาที่ Custom นะครับแล้วก็เลือกขนาดของจานหมุนเอาเองนะครับ ก็คิดว่าคงนำเสนอการใช้โปรแกรมนี้แล้วก็ ประโยชน์ ในการไปประยุกต์ใช้แบบคร่าวๆให้ครอบคลุมพอสมควรนะครับ ก็โปรแกรมนี้ก็เหมาะกับหน้าจอขนาด 1,366 คูณ แนวตั้งก็คือ768นะครับ ยังไม่ได้ทำให้รองรับกับ หน้าจอที่เล็กกว่านั้นส่วนที่ใหญ่กว่านั้นก็สามารถดูได้แต่ก็จะดูแบบ ไม่เต็มจอ โอเคก็ ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ